การที่เราเนี่ยจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มจากจุดเล็กๆนะเราไม่สามารถไปจุดใหญ่ได้เลยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเริ่มที่จะออกกำลังกายแล้วก็ต้องเริ่มจากยกเวทอันเล็กๆก่อนแล้วค่อยไต่ระดับขึ้นไป ซึ่งหลายๆคนมักทำผิดวิธีโดยการที่ไปเริ่มอันใหญ่ก่อนเลยไปลุยอันที่แบบว่ามันเกินตัวแล้วสุดท้ายก็ล้มเลิกไม่ลงมือทำต่อ อย่างช่วงตอนต้นปีใหม่น่ะคือเห็นได้ชัดเลยว่าหนึ่งคนเนี่ยวางแผนไว้หลายอย่างมากว่าจะทำสิ่งนู้นจะทำสิ่งนี้ฉันจะลดน้ำหนักนะฉันจะอ่านหนังสือฉันจะนั่งสมาธิฉันจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่ส่วนใหญ่ผลวิจัยออกมาแล้วก็บอกว่า คนเรามักทำได้ไม่ถึงสองอาทิตย์ถูกไหมการที่เราจะทำอะไรได้แล้วเห็นผลเนี่ยมันต้องค่อยๆเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยับไปเหมือนกับการออกกำลังกายเราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ไปหาเวทอันที่หนักที่สุดแล้วก็มายกได้เลยเพราะว่ามันเกินตัวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าไป ใน ยิมออกกำลังกายแล้วเราไปเอาเวทอันที่เราพอยกได้มายกอย่างสม่ำเสมอแล้วค่อยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถที่จะมีหุ่นที่ดีได้มีกล้ามที่สวยได้ถูกไหมซึ่งการที่เราจะเริ่มทำอะไรบางอย่างมันก็เหมือนกันเลยการที่เราอยากจะอ่านหนังสือเราก็ต้องเริ่มอ่านจากวันละสิบหน้าวันละยี่สิบหน้าวันละสามสิบหน้าอะไรเงี้ยหรือวันละบทวันละสองบทค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนเราสามารถอ่านได้เยอะแล้วมันก็จะสะสมมาเองซึ่งผมก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนไม่อ่านหนังสือเลยได้ห้าบรรทัดก็หรูแล้วห้าเดือนก่อนหน้านี้แต่ใช้วิธีเนี้ยโดยการที่ค่อยๆอ่านอ่านวันละสิบหน้าวันละยี่สิบหน้าแล้วก็สุดท้ายก็กลายมาเป็นวันละบทวันละสองบทอะไรเงี้ยไม่เกินนี้อ่านมันไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเราจะรู้สึกว่าเออหนึ่งบทมันไม่ใช่ปัญหาของเราสองบทก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอะไรเงี้ยในแต่ละวันซึ่งพอเราทำได้ถึงจุดหนึ่งเราก็จะมีความรู้มากมายถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เริ่มต้นลงมือทำแล้วเราหักโหมในการอ่านหนังสือวันละร้อยหน้าแม่งมาเลยเนี่ยเราก็จะ ไม่ได้ความรู้อะได้แต่ความทุกข์ถูกปะการที่เราทำอะไรอย่างสม่ำเสมอแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยมันจะได้ทั้งผลลัพธ์แล้วมันก็จะได้ทั้งความเคยชิน ซึ่งสิ่งนี้มันสำคัญมากเพราะว่าหลายคนมักละเลยสิ่งนี้มักที่จะอยากลดน้ำหนักแล้วก็ไปอดข้าวไปอดอะไรแทนที่เราจะแบบว่าโอเคอดข้าวอาจจะอดได้แหละอดวันละมื้ออะไรเงี้ยให้มันเหลือแบบอย่างสมมุติวันหนึ่งกินสามมื้อก็เหลือวันละสองมื้ออะไรเงี้ยก็ค่อยลดมันไปจากเคยกินข้าวสองจานก็เหลือ หนึ่งจานกับอีกครึ่งนึงหรือ มาแล้วก็เหลือหนึ่งจานเลยอะไรเงี้ยมันต้องค่อยๆลดถ้าเกิดสมมติว่าเราไป หักโหมทำอะไรเลยมันทำได้ไม่นานเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเออสิ่งนี้มันยากเกินไปเราน่าจะทำไม่ได้หรอก